สวัสดีค่ะ รับปีใหม่นะคะ กลับมาจากท่องเที่ยวหรือยัง ซานตาคลอสเองก็ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เลยวางหมวกไว้โชว์ในพิพิธภัณฑ์พลอยก็เลยจะมาทำหมวกซานต้า ขึ้นมาจากโดนัทประกอบกับวงกลมๆนะคะ แล้วก็มาดัด ไม่ยากเย็นอีกแล้ว <laughs> ชอบพูดอย่างนี้ทุกทีเลย เออ ก็ไม่ยากเย็นตรงทำทรงนี้นะ แต่ตรงช่วงหมวกที่พับเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะคะ ต้องใช้ความพยายามสำหรับตัวพลอยเองก็พยายามมากเลยทีเดียวนะคะ เอ่อ นอกจากการปรับโมเดลทำสีเนี่ยจัดแสงก็ช่วยเราได้อีกแรงหนึ่ง อันนี้พลอยก็ใช้บรัชที่มีปลายฟุ้งๆหน่อยนะคะ ทำในส่วนของไอ้ฟูๆข้างล่าง ครั้นจะให้เราทำเป็นแบบเส้นๆขนๆออกมาเลย มันก็ น่าจะใช้เวลาในการทำนาน นานโขเลยนะคะ ก็เลยทำแบบง่ายๆใช้บรัชเขียนเอาเลยค่ะ อชอบบัตรไหนก็ลองไปใช้ดูนะ เราจะรู้ว่าอันไหนเหมาะกับอะไรอ่ะ มันต้องผ่านการลองนะ เพราะพลอยก็ลองไปหลายทีนะคะ ก็จะเจออันที่ชอบ ไอ้ตรงพับหมวกพลอยบอกว่ายากนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้ดินหลายก้อน การปั้นก็ส่วนหนึ่ง การทำสีและจัดแสงก็ช่วยเราได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ พอเราได้ทรงที่คล้ายๆจะเป็นที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมา ดัน หมวกข้างล่างขึ้นไปนะคะ โดยการใช้บรัชแล้วก็กดซับ มันจะดันไปในทิศทางตรงข้าม เราก็ใส่กลมๆลงไปนะคะ การเขียนเส้นบนตัวหมวกนะคะพลอยก็จะวนเวียนใช้อยู่ ไม่กี่เครื่องมือ ก็เป็นเครื่องมือหลักๆ เช่น crease smooth แล้วก็ brush นะคะ ใช้ crease เขียนก่อน แล้วก็ตรงไหนที่อยากให้นูนนะก็ใช้ brush เขียนให้มันนูนขึ้นมา ถ้าเรามี reference อยู่กับตัวมือมันก็จะอาจจะช่วยให้มันง่ายขึ้น ตรงที่เราจะเห็นเลยว่ามันมีตรงไหนยับบ้าง ตรงนี้มันพับ หรือว่าตรงไหนมันย้วยอะไรเงี้ยนะคะ แต่อันเนี้ยคือพลอยมี ในหัว ซึ่งจริงๆ ถ้ามีของจริงจะดีกว่านะคะ หรือมีรูป reference ก็ได้ช่วยให้ง่ายขึ้น อันนี้พลอยก็ทำแบบหมวกพับย้วยไปทางซ้ายมือ ซ้ายขวานี่ยึดจากตัวคนทำเป็นหลักนะคะ หันหน้าเข้าจออ่ะถ้าซ้ายเราอยู่ไหน นั่นแหละเรียกว่าซ้ายในโปรแกรม Nomad นะคะ ขวาเราอยู่ไหน นั่นแหละคือขวาของใน Nomad เวลาเราใช้งานกับคำสั่งนะคะ เวลาเราทำงานกับชิ้นงานที่ทำสีแล้วนะคะ เราก็ต้องดูเวลาเรา smooth มันก็จะเกลี่ยสีไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดทำไว้หลายสีก็จะต้องทำใหม่นิดนึงนะ เหมือนกับว่าจะทำริ้วหมวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มา ทำแสง ตัวแสงเนี่ย ถ้าใช้งานบ่อยๆก็น่าจะรู้แล้วเนอะว่ามันปรับสีได้ด้วยนะคะ ก็ลองไปปรับสีดู อันนี้ทำหมอน หมอนเนี่ยก็ขึ้นมาได้จากหลายรูปไม่ไปพูดตรงนั้นแล้วกันนะคะ แต่ว่าพลอยก็จะใช้ แฟตเทน ช่วยในการกดให้ตรงปลายเนี่ยมัน มันพับลงมาชิดกันมากขึ้นนะคะ พอทำสีภาพรวมเสร็จแล้วพลอยก็คิดว่าพลอยอยากจะมี ริ้วๆที่มันติดอยู่รอบหมอนน่ะนึกออกปะเวลาเราดูการ์ตูนน่ะแบบของ หรูหราไฮโซเขาจะรองมาด้วยไอ้เบาะเนี้ย อืมนึกออกไหมรองมงกุฎเอยอะไรเอยนะคะ จริงๆนอกจากริ้วๆรอบๆแล้วเนี่ยบางทีเขาจะมีตุ้ม ที่ปลายแต่ละด้านด้วยเออแต่เราไม่ทำเราทำแค่นี้พอนะคะ อ่า ต่อมาทำสี คือใครจะทำเชฟให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยทำสีหรือว่าทำสีก่อนแล้วค่อยทำเชฟให้เสร็จก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่วิจารณญาณ อันนี้พลอยใช้สแตมป์ช่วยนะคะแล้วก็เลือกบัตรขีดๆนั่นแหละก็บอกแล้วว่ามันใช้ได้เยอะนะคะอ่าพอได้ริ้วมาแล้วถ้าใครอยากให้มัน ดูเนียนๆก็ smooth ไป ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากให้ริ้วมันมีเส้นๆแฉกๆๆๆมากกว่านี้อีกอ่ะก็ ใช้บัตรตัวเดิม แล้วก็ใช้สแตมป์นั่นแหละเขียนเขียนเพิ่มไปแต่มันอาจจะมีบางจุดที่แบบคือลบหายไปเลยนะคะเราก็ต้องปรับขนาดบัตรช่วยด้วยค่ะ อ่าทีนี้มาใส่ห้องจัดแสดงเรียบร้อยแล้วเป็นไง หมวกซานตา จริงๆอาจจะเสร็จแล้วก็ได้นะคะแต่รู้สึกว่าอยากเติมอ่ะตามภาษานะคะก็เลยใส่ป้ายให้ด้วย ซึ่งป้ายนี้ก็แล้วแต่ใจ ใครทำใหญ่ใครทำเล็กใครทำแบบล่องลอยอยู่ก็ได้เออแล้วแต่จินตนาการนะคะ ต่อมาพอทำป้ายสีทองเสร็จปุ๊บเนี่ยพลอยก็จะเขียนชื่อลงไปด้วย จะเขียนชื่อเรามันก็กระไรอยู่นะคะก็เลยเขียนว่าซานต้าอ่า ก็จะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปทำหมวกซานต้าอยู่ในห้องจัดแสดง แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าตามเคยนะคะ จบแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ